มันแกล้งเฮาเด้นี่ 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 ไปมัมมัมแม่ บ่หิวติ หึไปมัมมัมแม่ โอ้ยเครื่องบินมาแล้ว มาเบิ่งเครื่องบินมา มา โอ้ยลำใหญ่เบ้อเร่อเลย ลำใหญ่เบ้อเร่อเลย เออ โอ้ พุ่นน่ะ ไปเลยติ พุ่นน่ะเสียงหวานหวาน โอ้ ไปใส่ โอ้ สบายสบาย บ่ทันได้นอนจักเทื่ออยู่มื้อนี้ตื่นตั้งแต่6 โมงเช้า อีหล่าบ่นอนบ่จ้า
เออเก่งจังเลย
กินนมแล้วก็กินน้ำกินนมกินน้ำกินนมกินน้ำ ไปจับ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  โอ้ยให้น้องอันให้เอื้อยไปเจ้าของเขาแทนแม่ ไปเพิ่นวะ อ่ะหมุน อ่ะหมุนหมุนหมุน